วันนี้จะมาบอกคนที่กำลังจะมาเจอกันว่าเราควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนจะมาเจอกับหมอตุลยาตัวเป็นๆเนี่ยนะคะ คนที่อยากจะมาทำเลสิกนั้นเนี่ยมีความหลากหลายมาก หลากหลายทั้งอายุ หลากหลายทั้งเพศ หลากหลายทั้งวัย หลากหลายทั้งพฤติกรรมการใช้ตา ซึ่งหมอน่ะอยากจะ ได้ concept อันเนี้ยก่อนการวางแผนการรักษา เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดคุยกันเนี่ยคุณจะต้องค่อนข้าง open แล้วก็เล่าให้ฟังถึงสิ่งที่คุณต้องการ เรื่องราวของตัวบุคคลของคุณ เรื่องราวของการใช้ตา อันนี้ต้องเตรียมมาเล่าให้ฟัง อันนี้สำคัญมากๆนะคะ เรื่องที่สองคือค่าสายตาที่มีอยู่ใช้แว่นหรือ คอนแทคเลนส์ ถ้าเรามีเบอร์ที่ใช้เก่าเอามาให้หมดเลย เพราะว่าหมอก็จะได้รู้ว่าคนคนนี้ตาเขาเนี่ยมีความนิ่งไหม มีการเปลี่ยนแปลงของการใช้แว่น ค่าแว่นนั้นกระโดดมากน้อยแค่ไหน หรือค่าแว่นเหมือนเดิมตลอด ค่า คอนแทคเลนส์ เหมือนเดิมตลอด และนำมาใช้เปรียบเทียบกับการวัดในวันนี้ว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะคะ นอกจากประวัติแล้วความเป็นตัวตนของคุณที่หมอต้องรู้แล้ว ประวัติการใช้แว่น ประวัติการใช้ คอนแทคเลนส์ และค่าสายตาสำคัญมากๆ ต่อไปก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมของคุณก่อนมาเจอกัน ก็คือถอด คอนแทคเลนส์ ให้นานพอ ยิ่งนานยิ่งดี กับถ้าเป็นไปได้หยอดน้ำตาเทียมมาให้หน่อย เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราตาแห้งมากน้อยแค่ไหน หยอดมากไว้โอกาสได้ทำก็เยอะขึ้นนะคะ อันที่สามที่สำคัญมากคือในการมาตรวจนั้นบางทีอ่ะเราก็อาจจะบอกว่าเออเราอยากทำเลยวันนี้ แต่ถ้ามาตรวจแล้วทำไม่ได้ด้วยเหตุการณ์ใดก็ตาม อย่าลืมนะคะว่าการมาตรวจตาก่อนทำเลสิกเป็นการตรวจตาที่ละเอียดมาก ดูตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านหลังของตาเลย ถ้าเราเจอสิ่งผิดปกติอะไรแล้วให้ไปรักษาจงไปทำก่อนเสีย แล้วถึงค่อยมาทำ เพราะฉะนั้นเตรียมใจเราด้วยว่าบางทีอ่ะมันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาที่จะ สามารถทำได้ในวันนั้น จริงๆใจของหมอเองอ่ะหมอชอบให้มาตรวจไว้ก่อน แล้วเตรียมตาแล้วทำคนละวันซะด้วยซ้ำ เห็นมากเลยในโรคอะไรรู้ไหมคะ ตาแห้งที่คนเป็นต่อมไขมันอุดตันจาก เอ็ม จี ดี เนี่ยค่ะ พอมาเจอแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้รักษา เอ็ม จี ดี ก่อนแล้วหลังทำนะ ไม่ว่าจะเป็นสมายหรือ Femto แล้วตาแห้งหลังทำมากๆเนี่ยคุณภาพของการมองเห็นไม่ดีขณะที่คนที่รักษา เอ็ม จี ดี ก่อน ต่อมไขมันอุดตันน้อยลง ตาแห้งน้อยลงแล้วมาทำเนี่ย หลังทำคนไข้ยังบอกเลยว่าเออมันดีกว่าที่คิดไว้ เพราะฉะนั้น จะต้องไม่ใจร้อนเรื่องของการทำ ถ้าเราไม่ได้มาไกลจริงๆ หรือว่ามาลำบากจริงๆอ่ะ ขอให้เตรียมให้ดีนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ สรุปมาตั้งแต่ต้นคือหมออยากรู้ว่าคุณเป็นใครต้องการอะไร การใช้สายตาเป็นอย่างไร ใช้หนักหนาแค่ไหน ค่าสายตาเป็นยังไงใช้อะไรรักษามาก่อนแว่นหรือคอนแทคเลนส์ถ้ามีเบอร์จดมาได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะแล้วก็คุณเนี่ยจะต้องเตรียมเรื่องของการถอดคอนแทคเลนส์มาทีนี้อันหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะคะคืออยากให้ศึกษาวิธีมาก่อนเพราะว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่หมอจะต้องมาเล่าทุกวิธีให้คุณฟังแต่ถ้าคุณได้อ่านมาก่อนแล้วก็ได้ศึกษามาก่อนอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเราสนใจวิธีไหนยกตัวอย่างนะคะเราบอกว่าเออยุคนี้แล้วอยากทำวิธีที่เป็นเลเซอร์มันก็จะ narrow down ออกมาเป็น FemtoLASIK หรือ SMILE หรืออ้อรู้และอยากทำวิธีที่ไม่เปิดฝากระจกตาเลยเราก็จะเลือกเป็น Trans PRK ไหมหรือว่า SMILE ไหมหรือว่าเราอยากได้วิธีกลางๆค่าใช้จ่ายไม่สูงนั่นก็คือมาตกที่ FemtoLASIK ถ้าเมื่อตรวจแล้วกระจกตาหนาพอเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาคุยกันเนี่ย ตัวเองต้องบอกสิ่งที่ต้องการและต้องศึกษามาพอสมควรก่อนที่หมอจะมาดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณถามมานั้นหมอสามารถที่จะแมทช์แล้วให้สิ่งที่คุณต้องการได้หรือเปล่าจึงจะเกิดผลดีต่อคุณนอกเหนือจากเรื่องของการเลือกวิธีแล้วในคนที่อายุมากกว่าสี่สิบอย่าลืมเตรียมเรื่อง monovision ศึกษาให้เข้าใจก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นพอมาถึงก็จะบอกว่าเอ๊ะทำทั้งทีทำไมหมอไม่ทำเป็นศูนย์ศูนย์ทำไมหมอต้องลดค่าสายตาด้วยแต่ถ้าเราศึกษามาก่อนแล้วสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเกิดความเข้าใจในระยะเวลาที่ว่าเราศึกษามานานก่อนไม่ใช่มาเจอกันแป๊บเดียวแล้ว information โหลดจนคิดไม่ออกคิดไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆการได้เตรียมก่อนซึ่งหมอก็มีคลิปในทุกอย่างให้พวกเราไว้แล้วนะคะการทำคลิปทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อการศึกษาของพวกคุณให้ได้เตรียมตัวก่อนมาเจอกับหมอนั่นเองแล้วเราพบกันอย่าลืมเตรียมทุกอย่างที่หมอบอกให้เหล่านี้มาให้ครบนะคะบ๊ายบายค่ะ